สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำการเข้าไปตะลุยข้อสอบ ทดลองทำข้อสอบใน e-training นะครับ แตะเข้าไปที่ Google ครับ ใส่คำว่า e-training ครับแบบนี้นะครับ e-training แล้วก็เข้าไปที่ e-training ของมิตรแท้ เข้าไป e-training มิตรแท้เข้าไปแล้ว เราใส่รหัสเข้าไปแล้วนะครับ มันก็เลยจำได้นะครับ แต่ครั้งแรกอาจจะต้องเราเซฟรหัสไว้ เข้ามาที่3เส้นนี้ครับ3เส้นมุมขวาบนเนี่ยจะเป็นสารบัญนะครับเป็นเมนู เข้ามาที่หลักสูตรครับ เข้ามาที่หลักสูตร อันนี้คือหน้าที่1นะครับของ เมนูสารบัญหน้า1กดไปที่เลข2ครับ เข้าไปที่หน้า2หน้า2เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นปัดขึ้นปัดขึ้นมาที่ตรงนี้ครับตะลุยข้อสอบแตะเข้าไปเลย มันใช้เวลาโหลดส่งคำขอลงทะเบียน ส่งคำขอลงทะเบียนอบรม หมุนหน้าจออะไรมันก็จะบอกครับตกลงไปทุกอย่างครับ เริ่ม5ขั้นตอนเนี่ยฮะ มาดูครับตรงริบบิ้นสีดำๆเนี่ยโบสีดำเนี่ยริบบิ้นสีดำก็จะเป็น ความรู้นะครับที่จะใช้ในการสอบมีวิชาจรรยาบรรณประมวลกฎหมายแพ่งพรบความรู้เกี่ยวประกันเช่นหลักการประกันประกันอัคคีภัยประกันภัยรถยนต์ประกันภัยทางทะเลและขนส่งและประกันภัยเบ็ดเตล็ด สามวิชาหลักข้างบนเนี่ยครับคือ มันเราต้องเน้น3วิชาหลักข้างบนเพราะว่าจรรยาบรรณจะเป็นตัวแรกแตะเข้าไปเลยครับ ทดลองทำของจรรยาบรรณต้องผ่าน 70% นะ โอเค ทีนี้เราจะเทสระบบให้ดูก่อนนะครับเราจะใส่คำตอบ เราใส่คำตอบแบบสุ่มไปก่อน คือเรายังไม่ได้อ่านหรอก เราควรก็ได้อ่านคำถามอ่ะ 2-3 รอบนะครับเพราะว่าคำถามเนี่ยเขาจะหลอกให้เรางงควรอ่านให้เข้าใจว่าเขาถามอะไรนะครับถ้าเราเข้าใจปุ๊บมันมีโอกาสตอบถูกสูงมาก แต่ไปครบครับมันจะมี20ข้อชุดละ20ข้อทำไปครับ ยังไม่ต้องอ่านนะครับอันนี้ผมจะโชว์ให้เห็นว่า การทำงานกลไกการทำงานมันเป็นยังไงเราจะได้ไปทำด้วยตัวเองครับที่บ้าน ปัญหาคือเราเข้ามาตรงนี้เราเข้าไม่ถูก มันค่อนข้างใช้จะ เครื่องมือมันค่อนข้างใช้ยากนิดนึง แต่มันก็เป็นประสิทธิภาพที่ดีครับเนี่ยสอบได้แบบ ติวในนี้แหละครับแล้วก็สอบได้หลายท่านแล้ว บางท่านก็รอบเดียวผ่านเลย นะครับ แต่เราก็จะมีเอกสารประกอบให้ด้วยนะครับ ครบแล้วอันนี้ข้อสุดท้าย กด finish ครับ กด FIN เนี่ย finish เสร็จสิ้น มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่า นี่ฮะเฉลยคำตอบครับเนี่ย ที่เราจิ้มไปนะสีแดงผิด3เนี่ยสีเขียวเนี่ยคือถูกที่ถูกจะมีสีเขียวสีแดงแล้วก็ตัวหนังสือสีดำนะครับ เขียวนี่ถูกแสดงว่าเราเลือกถูกข้อนี้ เราเดาถูก <laughs> อันนี้เราตอบผิดมันเลยเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีเขียวคือข้อ3ที่ถูกต้อง เนี่ยฮะเราก็จะทำบ่อยๆทำซ้ำๆจนเราเก่งพอเราจำได้เราก็ สามารถที่จะเข้าไปทำข้อสอบได้จนได้คะแนนเยอะๆนะครับพอได้คะแนนเยอะๆเนี่ยเราก็ มีโอกาสสอบผ่านสูง อันนี้ตอบถูก4ข้อเนาะจาก20ข้อ ถ้าไปสอบจริงเนี่ยมันมี20ข้อแบบนี้เราต้องทำให้ได้อย่างน้อยเลยขั้นต่ำ14ข้อนะครับ13ข้อนี้ตกนะครับ กลับบ้านได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ครับให้ไปฝึกทำเอา ส่วนเราจะเลือกวิชาอื่นเราก็เลือกเอาสมมุติเราจะเลือกพรบเลือกพรบมันก็จะเป็นวิชาพรบครับเหมือนเดิมครับเราก็เริ่มทำแบบทดสอบใส่ คำตอบไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนครบ20ข้อจนครบ20ข้อแล้วเราก็ มาดูเฉลยนะครับ แต่อันนี้คือตัวอย่างนะครับเวลาเราจริงๆเราควรอ่านคำถาม ให้ ชัดเจนก่อนสัก 2-3 รอบ เพราะคำถามเนี่ยจะทำให้เรางงครับเขาจะสับขาหลอกเราเยอะมาก ครับ ในธุรกิจของมิตรแท้เนี่ยส่วนที่ยากที่สุดก็คือการสอบเนี่ยนะครับอย่างอื่นง่ายหมดเลยนะครับเรามีพี่เลี้ยงตลอดขั้นตอนนะครับแต่การสอบเนี่ยเราต้องไปทำด้วยตัวเองครับก็ขอเอาใจช่วยทุกท่านให้ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ